คันเดียวจบ พาทั้งบ้านเที่ยวได้ จริงไหม มาดูกัน ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาดูคันแรกกันครับ Honda CRV สองจุดศูนย์ อี รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ไอ วี Tech เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive เกียร์ดี เปลี่ยนนิ่มปกติ เครื่องดี ไม่เคยติดแก๊สครับ ความร้อนปกติ ภายในสวย เบาะหนังปรับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า ปรับพับไฟฟ้า แอร์ออโต้ ดิจิตอล วิทยุเดิม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน cruise control มี เบรก เอ บี เอส แอร์แบ็กมี ตัวรถเดิมไม่มีชนหนัก สีสวย ช่วงล่างดี ล้อแม็กเดิมยางสวย เล่มทะเบียนเอกสารพร้อมโอน ปีภาษีไม่ได้บอกก็ลองสอบถามหรือดูในเล่มกันดูนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันเลยครับ รถอยู่ลาดกระบังร่มเกล้าหนึ่งกรุงเทพมหานคร ดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถนะครับ อันดับแรกก็ยังต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนที่จะไปดูรถตัวจริงนะครับ เพื่อรู้ว่ารถมีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไง ในเล่มเป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มาดูเกียร์คาร์นิวัลครับ รถปี สองพันหนึ่ง นะครับ คันนี้ รถ วี ไอ พี สาม ตอน เจ็ด ที่นั่ง เครื่องเดิมแท้จากโรงงาน สองจุดสี่ สองพันสี่ร้อย ซีซี ครับ เกียร์ออโต้ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ รถแจ้งจอดเมื่อปี สองพันเจ็ด ครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้เพิ่งมาแจ้งจดใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นี่เองนะครับ เลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน กว่าแท้ๆ ก็ลองตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ แอร์เย็นถึงหนาวมีทุกที่นั่งปรับเองได้ มีแอร์แบ็กสองลูก ระบบเบรก เอ บี เอส ช่วงล่างแน่นไม่มีดังไม่มีเยิ้มสะอาดแห้ง เครื่องเกียร์ดีซ้ายขวาไม่ดัง ก็หมายถึงช่วงล่างนะครับ สีเดิมจากโรงงานสวย เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ภายในสะอาดหอมเหมือนรถใหม่ เบาะกำมะหยี่สะอาดไม่ขาด ดูจากเบาะแล้วเบาะเขาก็โอเคครับ สะอาดดีอยู่ครับ แถวสองปรับได้รอบทิศทาง เบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเสียงมี สามารถวิดีโอคอลดูรถก่อนได้ และทดสอบขับขี่ดูรถก่อนได้นะครับ เจ้าของระบุไว้ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ เสร็จแล้วก็ไปดูรถตัวจริงพร้อมกับทดสอบขับดูก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่า สภาพของรถจริงๆแล้วเป็นยังไงเหมาะสมกับการขับขี่ของเราหรือไม่นะครับ ส่วนราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ต่อรองได้ค่าน้ำมันนิดหน่อยนะครับ เจ้าของระบุไว้ ท่านไหนสนใจก็ไปดูรถครับ รถอยู่อำเภอบุญทลิก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ คันนี้ ดูรถตรวจสอบรถเรียบร้อยครบถ้วนแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถกันนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปกันเลยนะครับ มาดู Mitsubishi Pajero Sport สามจุดสอง จี ที รถปี สองพันแปด กันครับ เป็นตัวท็อป เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ออโต้ ขับสี่ โฟร์วีลไดรฟ์ เครื่องเดิมไม่มีไอ เกียร์ดีไม่มีกระตุก รายงานตรงไม่จกตา ก็ไปตรวจสอบกันดูนะครับ เจ้าของเขียนยังไงก็ได้ครับ หน้าที่เราก็คือต้องตรวจสอบทุกอย่างให้ครบถ้วนครับ บอดี้สวย เบาะหนัง เบาะปรับไฟฟ้า แอร์ที่นั่งหลังจอทัชสกรีนมี มีกล้องหลัง ระบบเสียงไฟ กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้หมด กระจกปรับไฟฟ้าทั้งคัน ยางอะไหล่มีครบ รถสมบูรณ์พร้อมใช้งาน มีเล่มถูกต้องเล่มสวยภาษีไม่ขาด นี่คือข้อมูลที่เจ้าของบอกไว้นะครับ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ เราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ดูเล่ม แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดต่างๆในเล่มมีอะไรที่ผิดปกติน่าสงสัยหรืออะไรก็สอบถามเจ้าของผ่านวิดีโอคอลดูครับ จากนั้นค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่ง ราคาเจ้าของก็เปิดไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ เราจะได้รู้ว่ามีงานเก็บอะไรบ้าง อะไรที่เราจะเอาไปต่อรองกับเจ้าของครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มาดู Ford Everest ครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีเองนะครับ รถคันนี้เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง เครื่อง สองจุดสอง Common Rail Diesel ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ชุดแต่งรอบคัน หน้าหลังเดิมน็อตไม่ขยับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์พร้อมใช้ รถใช้งานอยู่ประจำ รถเดิมๆไม่เคยชน สภาพพร้อมใช้มาลองขับขี่ได้ ก็ไปลองขับดูเลยนะครับ เพราะว่าเราจะรู้ว่าสภาพรถจริงๆแล้วเป็นยังไง แล้วก็เหมาะสมกับการขับขี่ของเราหรือไม่กันนะครับ แต่อันดับแรกก็ขอวิดีโอตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ เพื่อจะรู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง ขอดูเล่มตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบทุกหน้าครับ จากนั้นค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริง แล้วก็ไปลองขับกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนราคาเจ้าของเขาเปิดไว้ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่อำเภอหนองหินจังหวัดเลยครับ คันนี้ไปดูรถตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ มาดู Mazda Tribute สามจุดศูนย์ กันครับ รถปี สองพันสี่ นะครับ คันนี้เครื่องยนต์เดิม เอ เจ วี หก สามพัน ซีซี เบนซินครับ เกียร์อัตโนมัติ โฟร์ wheel drive ไม่เคยติดแก๊ส รถขับใช้งานได้ปกติ เดินทางไกลได้สบาย แอร์เย็นมาก วิทยุเครื่องเสียงจอ Android ใช้งานได้ปกติ ช่วงล่างดีไม่มีดัง รถพร้อมใช้งานเลยกระจกไฟฟ้าลงขึ้นลงครบทั้งสี่บาน ปรับมองข้างไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ สีสวย แปดสิบเป ห้าเปอร์เซ็นต์ ซันรูฟเปิดปิดใช้งานได้ปกติ เครื่องเกียร์ดี รถขับดี สนใจมาดูมาทดลองขับก่อนได้ครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้นนะครับ คันนี้ภาษีปี หกเจ็ด เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ก็ขอวิเคราะห์ตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นเป็นอันดับแรกครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มครบทุกหน้า แล้วก็ค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันครับ ราคาเจ้าของเขาเปิดไว้ที่ หกหมื่นห้าพัน บาท ก็ไปต่อรองราคากันที่หน้ารถกันดูนะครับ รถคันนี้อยู่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับ ไปดูรถตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Mitsubishi Pajero Sport สามจุดสอง จี ที กันครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง แปดถึงเก้า กิโลลิตร นอกเมือง สิบเอ็ดถึงสิบสอง กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะประมาณ เก้าจุดห้า ถึง สิบจุดห้า กิโลลิตรนะครับ ถ้าไหนมองหา Pajero Sport สามจุดสอง ดีเซลอยู่ ก็ลองเก็บข้อมูลนี้ไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถกันดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถแล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ความรู้นี้ดี ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ